Whew.
Don't ever buy Rose a toy with more than two arms again, okay?
อืม อร่อย นะครับ
Like I said, in the real world, it was cute and did not try to kill me.
แต่พี่ตัด
เหนื่อยเลย มันจะมีหลุดรางไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่าลองดู ไม่หลุดหรอก
เออ ไม่หลุด
ถ้าหลุดเมื่อกี้ก็หลุดไปแล้ว เออเออเออ
Hey, it's kind of like that haunted house ride.
Please don't remind me!
You were so scared.
You didn't like it either.
Yeah, the worst first date ever.
But we survived!
I just hope we survive this ride too.
Oh.
Oh, what is this?
Oh.
The bridge isn't supposed to be up.
Gosh, it's winched by a balloon. Hey, that's Rose's balloon.
Oh, yeah, I hate that creepy balloon. Why'd you have to buy her that? Now we can't get to the elephant.
There must be a way to lower that bridge.
Huh.
Hey there!
Hey.
The bridge is only lowered for visitors to the castle.
Oh, good, we are visiting the castle.
Are you here to see the Queen?
No. We're here to see the elephant.
Oh, which elephant?
Oh, Rose's best friend, Cutie. The elephant over there.
Oh, but that's the Queen.
Huh?
Eh?
Oh, God, that's right, yeah. Rose gave the elephant a crown, you know, a queen's crown.
So Rose made the elephant into a queen?
Yeah, I guess so. It's her favorite toy.
Oh, perfect. So now we're killing a queen.
Oh, pardon me, killing who?
No. She said chilling. Yeah, chilling with the queen. We are really looking forward to chilling with her, right?
I see. Well, all visitors must prove themselves worthy of an audience with the Queen. Get a ball over there and use it to pop the balloon. And then you will be granted access to the castle.
รู้ปลูกให้แตกเลย
Great. Thank you.
Yeah, let's go pop that creepy balloon.
เดี๋ยวนะ อืม
ต้องมาตรงนี้ก่อนนะ ก็ปล่อย อุ้ย
เอาห่างทำไมไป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  มีสองอันเลยต้องไปทำสองคนเลย
น่าจะ
คือตรงนี้ปะมันจะได้ใกล้กว่า
ใช่นะน่าจะต้อง
ถึงยังถึงยังถึงยัง เอ้าลืมโทษที โทษทีมาลืม
ทำไม รอ ไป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  อ๋อหน้านี่ก็จะเข้านู่น ชนเข้านู่นก็จะ
แล้วเราอันนี้อ่ะอันนี้ปุ่มอะไร
ปล่อยเข้าไปข้างใน
แล้วก็
อ๋อ
เปิดประตูแล้วนี่
Look at all those blocks and wheels.
มานี่
I guess it's time for some hamster action again.
แล้วนะ มานี่ถ้ากดปุ๊บมันก็จะปล่อยสินะ
ใช
They all look
แล้ว
่
อ๋อตัวอีเข้าใจ
connected to each other.
แล้ว
Well, let's find out.
Okay, let's get this ball rolling then.
ตรงปะ โอเค อ๋อสุดไปเลยนี่หว่า
แล้วตรงนี้มันจะหันยังไงอ่ะ
มันให้อัตโนมัติหรือเปล่า
อัตโนมัติอ่ะ
อืมใช่ขนาดอัตโนมัติอะ
เออหัน โอเคเดี๋ยวคอยมานะฮะ
Look at the seals! So cute!
แมวน้ำ ลงปุ๊บ เข้านู่น
แล้วก็มันต้องให้ไปไหนอ่ะยิงไปนู่นนะ
อ๋อเตรียมกดจริงเลยนะ
ยังไงอะ
ลองสิลอง
กด อื ม
อ๋อ
Hey, that's our ball!
Oh, right. Come on, let's get it!
โอ้ย
คิดว่ามันใช้มากกว่าหนึ่งลูกปะ
ไม่น่า ให้ใช้มากกว่าหนึ่ง
จะขึ้นช้างเลย มีปะ ขึ้นตรงนี้ ต้องรอไหมเนี่ย
มาสู่ตรงนี้จะเลย
อืม นี่ต้องขึ้นไปช้างก่อนไหมอ่ะแบบขึ้นไล่ๆเรียบไปอย่างเงี้ย
น่าจะต้องขึ้นไล่เลย
เพราะน่าจะไม่ถึงดูถึงไอเดียเราไปไม่ได้ด้วย อืมปึ๊บ โอเคหนึ่งสองปึ๊บหนึ่งเจอ่ะหนึ่งสองปึ๊บ
ไม่
อ่ะหนึ่งสองปึ๊บ โอ้โหต้องเล็งเลยทีนี้ งามเนาะ นี่อ่ะยิงตรงนี้ปะ เอายิงกูดีกว่า
Wow, you really sailed past that one.
ก็ไม่บอกนึกจะยิงลูกกันนั้น
เล็งดีๆฮะ ต้อง
แล้วต้องเอา
อั
ตรงลูกโป่งเหรอ
นใกล้ก่อนหรือเปล่า
ฮะ
อันใกล้ก่อนไหม
เออใกล้กับตรงนี้ปะ
อ๋อ ทั้ง3ลูกเลยนะ ลอดช่อง จะลอดช่องไหมอ่ะ
I think I need to
มา
ทำได้
give this a try.
ไม่ต้องพูดยิง
มันไม่ ข้างล่างอะไร อ๋อ มันเลี้ยวได้ไหมเอ่ย ขอลอง
ได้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 
ดู
ยิงดิ
ตรงมุมตรงมุมเลย
ยิงดิ ต่ำเกิน
สูงต้องสูงไป
ไม่เบิ่งเลยไอ้นี่
มันเปิดนานไหม สูง
<laughs> Wow, that was a long shot.
เดี๋ยวเรามันปิดกัน แล้วเรามันเปิดใหม่ สูงไป ลงมาอีก
ลง
Maybe I should
สูงไปอีก
show you how it's done.
ลงหน่อยลงนิดนึง ต่ำไป
ไอ้เหี้ยกูนิดนึงแล้วนะ
ก็ เอา ไปนู่น
อ่ะ ชอบคนจ้างจังเลย แต่อันนั้นมึงจะซื้อเปล่าอ่ะที่กูบอกอ่ะ
ก็น่าสนใจดีอยู่นะ
รีเดอร์วันนี้ตอนเที่ยงคืนก็หมดแล้วนะ
ไปไหน โอ้
All right, May, jump on.
มึงต้องขึ้น คอกูเปล่า มึงต้องขึ้นคอกูเปล่า
All right now. All right, easy now.
แล้วก็
ส่ง
Slow, steady.
<laughs> เอาจริงวันนี้เริ่มใหม่หมดนะ เออไม่ซื้อไม่เป็นไร
ไม่ ค่อยค่อยค่อย
อ๋อกูต้องเป็นคนบังคับใช่ไหมมึงไม่ได้บังคับไม่เกี่ยวกับมึงใช่ไหม
ผมบังคับซ้ายขวาเพื่อทรงตัวให้อยู่
อ๋อ โอเคเอาไปครับกูเนี่ย
ไม่
May!
แต่กว่ามัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยากกว่าเดินหน้าถอยหลังอีกอะ
May, watch it!
เฮ้ยเฮ้ย
ถึงก็ถึงแล้วถึงแล้ว เออดีแล้วให้มันกูขี่คอจะตายตายหานี่ยิ่งตัวใหญ่ เปิดหรือยังอ่ะ ฮะ
อ๋อ
อ๋อเอามึงก้อนนั้นดิขึ้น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 
ต้องลิง
ปึ๊บแล้วกูก็ต้องกด E ใส่ ใส่ไหนวางลง
วางลงวางวางวางก่อนวางก่อน
วางลง
อ๋อ
ได้ยังไง
ข้างล่าง
เอิม
ข้างล่าง
ต้องโอนตรงนี้อ่ะ
อย่างนี้เหรอ
ใช่ปะอ๋อแล้วกูต้องไปรับ <laughs> กูต้องไปรับ โอ้ยที่หาย
ยิง ยิงตัวต้มเตี้ยมเลยเด้อ
เดี๋ยวนะ เราต้องแบบเข้าหากันอืด อื
เออ
ด
เออ
ไอ้เหี้ย หนึ่งสองสามอื
เออ
ด
เอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ยังไม่ถึงกู ดีนะมันไม่มีจำกัดลูก ไอ้ปรี
ไป
ไอ้เหี้ยโอ้โห ให้มันจ่อหน้ากันก่อนไม่ได้
ไม่มันนั่น
เหี้ยมันก็จ่อกูต้องกอดปะ
Eyes on the ball, Cody! Come on now!
อ้าวไม่เกี่ยวกับกูนะมึงโยนไม่ถึงเองอ่ะมึงต้องยังไงอ่ะ
กด E
มึงต้องเร็วกว่ากูปะกูก็กดแล้วมันไม่ถึงอ่ะมือกูสั้นอ่ะ ไม่เท่ากัน มันกะจังหวะไม่เท่ากันอ่ะเออ
อืม
อย่างนี้อ่ะ
อืม
นี่แน่ เออ ยังไงต่อ กดดีไปไหน
กด E ถือ
นั่นแหละนั่นแหละสีภรรยา
Okay, I got the ball. It's slingshot time.
อุ้ย
ที่ห้ามเหยียบนี่ สลิงช็อตค่ะ วางลง
วางปุ๊บ ดึง
ดึงดึงอย่างเดียวใช่ปะไม่มีลิงดึงนะ
ก็ปล่อย อืม
เออ
Well done! Send my blessings to the Queen.
เนี่ยแต่จะได้สู้กับตัว นี้เป็นบอสซะอีก
We will. Thanks for your help.
Yeah, thanks a lot. Let's get to the castle.
ไม่ขี่รถเลยเลย
ก็ต้องเดินไปเอารถเปล่า
ตอนเลี้ยวเหมือนจะล่วงนะไม่ล่วง
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยกันหน่อยดิ
กดจูกดจู
มันจะล่วงไม่ล่วงหรอก เกมนี้เริ่มใหม่ได้เสมอไม่ได้สตรี
Cody, the tracks are ending.
Oh no! I forgot! I never finished building the... Ah!
ใครมาทำสะพานนี้ออก
Ah!
ไอตัวผู้ชายลืมทำอะดิ
Oh, straight to the castle, huh?
สามีอะไร
ใช่ใช่
Just like I planned it!
Oh.
<laughs> See? The castle!
เมื่
Hey, the elephant!
อกี้กวานไม่ทันนะ
She's up there!
Yeah, the gate must be nearby.